สวัสดีตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เวลาเกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะคะทุกคน อากาศดีพาน้องแจ็คกี้มาเดิน แล้วก็นี่ ถือตะกร้ามาด้วย เผื่อเจอเห็ด เผื่อเจอเห็ดปีนี้ยังไม่ได้เก็บเห็ดเลย มาดูแล้วนะรอบนึง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่ว่า ยังไม่มี ยังไม่ขึ้น วันนี้มาดูใหม่ อากาศดีทุกคน อากาศยี่สิบกว่าองศาตอนเนี้ย น้องแจ็คกี้ก็วิ่งเล่น ดูแดดส่อง ไปรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีเห็ดไหมอ่ะ แจ็คกี้มาทางนี้ลูก ตรงนี้ก็จะเป็นเห็ด เอ่อ เห็ดผึ้งขาลายนะคะ ถ้า ถ้ามันขึ้น ไม่รู้จะขึ้นหรือยัง แจ็คกี้ก็วิ่ง โอ้โห มันก็เริ่มขึ้นแล้วนะ เห็นไหม เนี่ย ดอกนี้ขึ้นแล้วอะ จะเป็น ไม่ใช่ป่า มันเป็นแบบ ไอเนี่ยเล็กๆทุกคน ช่วงเนี้ยฝนมันตก แจ็คกี้มาทางนี้ลูก ฝนมันตกตลอดทั้งสองอาทิตย์เลยเผื่อมันขึ้นเนาะทุกคน ถ้ามันไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วมันก็เริ่มขึ้นแล้วนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อุ๊ย แจ็คกี้ เนี่ย มันเริ่มขึ้นแล้วนะคะ แจ็คกี้ก็ดึงแรงจังเลย ให้แม่ดูเห็ดก่อนสิครับ มาทางนี้มา มาทางนี้มา ป่าแถวบ้านทุกคน ไปไม่ไกลหรอก เป็นคนไม่ค่อยชอบเข้าป่าลึก กลัวหลง ทุกคน ดู มาเจอเห็ด ดอกเบลเลอร์เลย นู่นอีกดอกหนึ่ง เห็นไหมนู่น เห็นไหมทุกคน นู่นอีกดอกหนึ่ง หอบแฮกๆเลยเหรอ ฮะ หอบแฮกๆเลยเหรอ เวลาทุ่มกว่า แดดแยงตามาก บรรยากาศแถวบ้านจอยนะคะเนี่ย โอ้ยยุงกัด หมาน้อยก็วิ่ง ไม่ยอมให้แม่หาเห็ดด้วยความสบายใจเลยนะ รอก่อน นั่นน่ะ เห็นเห็ดแล้วแจ็คกี้มา เห็นดอกเห็ดแล้วแจ็คกี้เอ้ย แจ็คกี้รอแป๊บนึงครับ นี่ เห็นดอกเห็ดสวยๆแล้วเนี่ยแจ็คกี้ มา เห็นแล้วทุกคน ดอกหนึ่ง สวยอยู่นะเนี่ย ดูดิ นี่ ตัดขาดูดิ มีแมงกินไหม ดมสิแจ็คกี้ นี่ ได้ดอกหนึ่งละ ทุกคน ดอกหนึ่งก็เอา ทุกคนนี่ดอกตุมๆเล็กๆเนี่ยมันกำลังขึ้นเห็นไหม โอ้ยสวยจังเลยดอกเนี้ย สวยจังเลย มันกำลังจะขึ้นแล้วเนี่ยทุกคน หอบแฮกๆเลยเลยเหรอตัวน่ะ ฮะ วิวบรรยากาศดีมากทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยอ่ะ ทุกคน เจออีกแล้ว กำลังสวยๆเลยตรงเนี้ย ดู สวยมาก เดี๋ยวขอตัดแป๊บนึงนะคะ ร้อนเหรอหอบแฮกๆเลย ฮะ ร้อนเหรอนี่ นั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะ นั่งรอหมามาแป๊บนึงนะหมามาดูเห็ดก่อนนะ โอเคไหม ดูดอกนี้สิ ดอกนี้เหมือนกระทะเลยอะ แต่ไม่เอาหรอกมันแก่แล้วนะเนี่ย นี่ ได้แค่นี้แหละทุกคน สามสี่ดอก อย่าไปไหนนะ อย่าไปไหนนะ มาเอาบรรยากาศเฉยๆทุกคนมาเดินออกกำลังกายกับน้องแจ็คกี้แป๊บหนึ่ง ได้เห็ดเดี๋ยวไปผัดให้กิน นะคะ ไปเจอกันที่บ้านนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อืม แจ็คกี้ แจ็คกี้ครับ แจ็คกี้ แจ็คกี้ <laughs> โอเคนะคะ กลับบ้านไปอาบน้ำไปเดี๋ยวไปผัดเห็ดให้กิน ผัดเห็ดน้ำมันหอย ได้มาสี่ห้าดอกทุกคน จริงๆเจอเยอะกว่านี้แต่ว่ามันบานแล้วก็เลยไม่เอามา เอามาแค่นี้ เห็ดแรกของปี เห็ดขาลายนอร์เวย์ เดี๋ยวไปผัดดีกว่า เดี๋ยวล้างก่อน แล้วก็ไปต้ม ต้มแล้วค่อยเอามาผัดนะคะ เห็ดอันนี้ต้องต้มก่อนเด้อจ้า ต้มให้สุกก่อน ต้มให้สุกให้เมือกมันออกก่อนนะคะ ค่อยเอาไปประกอบอาหาร ต้มประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะ แล้วก็เอาน้ำออกล้างให้สะอาดถึงเอามาประกอบอาหาร ใครจะทำต้ม ทำแกง ทำอะไรก็ทำไป แต่จอยวันนี้จอยจะผัดใส่ ผัดน้ำมันหอยใส่ผัก ต้นหอม กินกับข้าวร้อนๆ ระหว่างรอก็ตำน้ำพริกรอเลยค่ะ น้ำพริกกระเทียม พริกแดงกระเทียมตำไปเลยจ้ะ ตำไม่ต้องละเอียดนะ ตำให้หยาบๆอะ ใครเคยกินแต่แกงเห็ดแกงอะไรลองผัดกินดูนะทุกคนอร่อยเหมือนกัน ผัดเหมือนผัดกะเพราอะแต่ไม่ได้ใส่ใบกะเพรา ใส่ชูรสน้ำตาลนิดหน่อย ปรุงรสด้วย ซอสหอยนางรม นี่ทุกคน นี่เดือดแล้วเห็นไหมเมือกเขาจะออกมาทุกคน เมือกเขาจะออกมาเนี่ยตักออก ตักทิ้งแล้วก็ต้มไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเด้อ ไม่ คนไม่รู้เพิ่งเคยมาอยู่นอร์เวย์อะ ไปเก็บมากินไม่ใช่ว่าเก็บมาแล้วก็เอาไป ทำอาหารเลยนะไม่ใช่นะทุกคนต้องต้มก่อนนะ ต้มให้เขาสุกให้เมือกเขาออกหมดก่อน เห็ดอันเนี้ยเป็นรสชาติกรอบๆเอาอร่อยเหมือนกันทุกคนนี่แกงก็อร่อยผัดก็อร่อย แต่แนะนำอย่าให้กินเยอะเพราะว่า ไม่ดีต่อไส้นะคะ ไม่ดีต่อลำไส้นะคะอันเนี้ยเห็ดอันเนี้ยแนะนำไม่ให้กินเยอะ คนนอร์เวย์เขาถึงไม่นิยมกินไง มีแต่คนไทยคนรัสเซียเนี่ยที่จะกิน กินเห็ดอันเนี้ย เนี่ยเห็นไหมตอนแรกมันดำพอเมือกมันออกเขาก็จะขาวเห็นไหมทุกคน เนี่ยต้มไปอีกต้มไฟแรงเลย สิบ สิบถึงสิบห้านาทีตอนนี้ต้มไปได้ห้านาทีละ เดี๋ยวรอต้มให้สุกสักสิบห้านาทีก่อน เมือกเขาก็จะออกเยอะๆแล้วก็ไปล้างน้ำเย็น น็อกน้ำเย็นให้มาให้เขากรอบอ่ะทุกคน อย่ากินเยอะ เพราะว่าจอยเคยลองกินเยอะแล้วอันเนี้ย มีปีก่อนๆนู้นที่กินแบบกินเยอะแล้วท้องจอยอืด ท้องอืด ก็อร่อยเหมือนกันแต่แนะนำไม่ให้กินเยอะนะคะเห็ดอันนี้ทุกคน มาผัดกันเลย พริกกับกระเทียมนะคะ เอาไปผัด พริกไม่ต้อง ตำให้เขาแบบ ไม่ต้องละเอียดอะ โขลกนิดเดียว ผัดให้หอม ก็เท เห็ดที่เราต้มสุกเมื่อกี้ลงไปเลย ปรุงรสด้วยน้ำตาล <coughs> ปรุงรสด้วยน้ำตาลผงชูรส ซอสอะไรก็ใส่ลงไปถ้าอยากให้มันอร่อยอ่ะผัดเหมือนผัดหมกกะเพราทุกคนนี่แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึง ซอสฝาเขียวนิดนึง ซอสหอยนางรม ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเค็ม ใส่น้ำเยอะหน่อยนะวันนี้ ใครจะผัดน้ำคลุกคลิกก็ได้นะทุกคน แล้วก็ใส่ บรอกโคลีนิดนึงนะคะ ต้นหอม นี่ ผัดให้สุก ผัดให้ผักเขาสลบนิดนึงก็พอละ อาหารมื้อนี้เป็นอาหารที่สุดยอดมาก นี่พอใส่ผักลงไปน้ำเขาก็จะคลุกคลิกนะคะ ผัดออกมาแล้วก็จะ อารมณ์ประมาณ ผัดผักรวมอ่ะทุกคน อืมอร่อยนะเนี่ยเดี๋ยวชิมดูสิ ท่าทางจะเผ็ด อืมเผ็ดมากแต่อร่อยเวอร์ ไปค่ะทุกคนไปเสิร์ฟใส่จานกันเลย นี่น่ากินมากๆทุกคน วันนี้ไม่ต้องเห็นหน้าหรอกนะคะ หน้าสดมากคือแบบหน้ามันเยิ้มเลยทุกคนวันนี้ไปเข้าป่ามาเมื่อกี้ ก็เลยไม่อยากให้เห็นหน้าเนาะเดี๋ยว เอฟ ซี ตกใจ โอเคทุกคนเดี๋ยวจอยขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ กินเสร็จไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวเข้านอน กินเสร็จนั่งพักแป๊บหนึ่งไม่ให้เข้านอนเลยเนาะ เข้าเข้านอนก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันสี่ห้าทุ่มนู่นแหละถึงจะนอนตอนนี้มันทุ่มกว่าๆค่ะทุกคน โอเคค่ะ พรุ่งนี้ก็ไปทำงานกันต่อ แซ่บๆด้วยกันจ้าผัดเห็ดแรกของปีค่ะ